อันนี้คือเพิ่งทำมายังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยค่ะ
อืมเอ้ยแต่มันก็
ยังไม่ตัดไหมเลยค่ะตามจริงเราก็อยากพักค่ะแต่ว่า
อืม
งานก็เข้ามาเราก็อยากทำงานด้วย
เออ
ก็เลย
อืม
จัดเต็มเลยค่ะ
อืมเสร็จอะไรด้วยป่ะ
ส่วนตัวให้คุณหมอดูให้เลย คุณหมอคะเอายังไงก็ได้ให้มันโอเคกับหน้าหนู
อืม อืม
ใช่ แล้วก็อยากให้มันขอแค่มันตรงอะค่ะแค่นั้นพอไม่ได้คิดอะไรมากตอนทำออกมาที่แรกก็ดีใจมากๆ
อืม
ดีใจที่อ่ะเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะใช่แฟนๆก็บางคนก็ชื่นชอบแล้วก็ชอบจมูกใหม่
อืม
บางคนก็บอกว่าจมูกเก่าสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราก็ชอบทั้งจมูกเก่าแล้วก็จมูกใหม่
เออ เออเงี้ย
แต่ว่าเพื่อความปัง
เออ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
อืม
คือเราอยากให้มันเป็นรูปทรงที่สวยงามแล้วก็ตรง
อืมอย่างตานี่ก็โอเคเข้าที่แล้ว
โอเคแล้วค่ะ อันนี้คือไม่มีรอยกรีดเลย ตาหนูมันไม่ค่อยมี มันไม่ชัดนะคะพี่ใช่
อืม
แล้วก็เรามีงานนั่นนู่นนี่เข้ามาเรื่อยๆ เราก็เลยแบบว่าอ่ะทำดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
บางแฟนคลับบางคนก็สงสัยแต่หนูก็ไม่ได้ปิดบังนะ
อืม เออ
หนูไม่ได้ปิดบัง แต่ว่าคือหนูยังไม่มีใครถาม ก็เลยยังไม่ได้มีใครบอกแค่นั้นเอง
อืม
คือเรื่อง อัพไซต์ใช
เลยเออจะถามอยู่เลย
่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมอันนี้คือวางแผนว่า
อันนี้คือไม่ได้วางแผนแล้วค่ะ อัพมาแล้ว
อ่ะมาแล้วด้วย
อัพมาแล้วค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ <laughs> ก็คือมันมีงานนั่นนู่นนี่เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็เราก็ปรึกษากับทางผู้ใหญ่ว่าทำดีไหมคะ
อืม
มันจะ
อืม
นั่นนู่นนี่ไหมจะเสียภาพลักษณ์ไหม แต่ว่าผู้ใหญ่ก็บอกว่าทำก็ดี เพราะว่างานเราส่วนมากก็มีเริ่มถ่ายแบบ
อืม
มีงานโฆษณา
อืม
นั่นนู่นนี่พรีเซนเตอร์อะไรก็เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆ
อืม อืม
300 อุ้ย 300ก็ใหญ่แล้วนะคะพี่
แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ใหญ่มากแล้วอะค่ะใช่
เออ
ที่จะตัดสินใจทำเพราะว่ามีงานเข้ามา
อืม
ใช่ มีงานเข้ามาแล้วก็เรามีโอกาสคือตามจริงเนี่ยหนูก็คิดไว้อยู่ว่า ถ้าหนูก่อนหน้านี้คือตอนที่เรายังเด็กอะหนูเราก็ไม่คิดยังไม่คิด พอเราอายุ 21 ปีเต็มมันก็ทำให้เราคิดใหม่ว่า
อืม
อ่ะเราก็โตเป็นสาวแล้วนะเราก็มีงานนั่นนู่นนี่เข้ามาบางทีทำงานยัดกระดาษทิชชู่แบบสงสารพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สงสารตัวเองด้วยใช่
อืม